สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกท่านนะครับ ก็พอดีวันนี้นะครับมีคำถามมานะครับ ถามผมเรื่องบัตรสีชมพูนะครับ ก็คือตั๋วเล่นอ่า อะไรอะ ตั๋วเล่นในงาน ไอ้ Community Day วันเสาร์นี้นะครับผมวันเสาร์หรือวันอาทิตย์วะ วันเสาร์ดินะ นะครับ วันที่แปดเนี่ยนะครับอันนี้ผมให้ดูแล้วกันนี้ผมกดมาที่ช็อปนะเนี่ยก็คือกด แล้วไปที่ร้านค้าคือมีปัญหาที่ภาษาไทยนะครับพอดีผมไม่ได้ใช้ภาษาไทยผมก็เลยไม่เจอปัญหา นะครับ เนี่ยครับตั๋ว ดูดีๆนะฮะตั๋วมันยังบอกว่าตัว ghost สุดสยองนะครับลองกลับไปอ่านดูนะครับเป็นตัว ghost สุดสยอง นะครับตั๋วสำหรับเข้าร่วมงานวิจัยพิเศษ ghost สุดสยอง ในวันที่สิบเก้า กรกฎาคมซึ่งผ่านไปแล้วนะครับผ่านไปแล้ว แล้วคนก็ไม่กล้าซื้อกันนะครับคือไม่กล้าซื้อกันเอ่อไม่รู้จะทำไง ผมก็บอกว่าถ้าไม่มั่นใจก็อย่างนี้ครับ อ่าไม่มั่นใจนะไม่มั่นใจก็คือเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนจากอ่า โอ้ย นะครับหาเมนูไม่เจอเปลี่ยนจากภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษ คือบังเอิญผมใช้ภาษาอังกฤษก็เลยไม่ค่อยเจอปัญหานะครับ แต่จริงๆก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการซื้อตั๋วนี้นะบอกไว้ก่อนนะครับอันนี้ผมเปลี่ยนก่อนนะ เปลี่ยนแล้วมันจะช้าครับต้องออกกงออกเกม นะครับไอตั๋วสีชมพูเนี่ยนะครับเดี๋ยวเอาว่าเปลี่ยนไปก่อนนะครับ อันนี้ปัญหาก่อนแล้วกันนะครับแก้ปัญหาก่อน นะครับ ตั๋วสีชมพูนะครับเอาไว้ทำอะไรนะครับก็คือเอาไว้มันจะมีงานกิจกรรมพิเศษนะครับคือมี quest พิเศษในใน Community Day ใช้ยังไงนะครับไม่ยากครับไม่ต้องใช้ พอถึงวันงานก็เปิดมามันก็มีมาให้แค่นั้นแหละนะครับ คือไม่คือซื้อตั๋วเสร็จแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรอ่ะพูดง่ายๆนะครับอยู่เฉยๆ เนี่ยนะครับอ่าผมกดไปที่กดไปที่ shop นะครับแล้วก็มาดูตั๋วเนี่ยมันเป็นมา marking a splash ticket นะครับเนี่ย นะครับตั๋วมันเป็นแบบนี้แล้วบางคนเนี่ย marking a splash ticket นะครับก็คือยืนยันเป็นวันที่แปด สิบเอ็ดโมงนะครับถึงห้าโมงเย็น นะฮะ แล้วอ่านี่ผมออกกันนะผมออก แล้วถามว่า คนที่ใช้ภาษาไทยแล้วมันตั๋วมันเป็นโกดเนี่ยนะครับ ซื้อได้ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับผมทำให้ดูเลยคือในความคิดของผมคือซื้อซื้อได้แหละนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเพียงแต่ว่า ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับน่าจะเกิดมาจากทีมงาน ที่แปลภาษาไทยเขาแปลไม่ทันหรือว่ายังไม่ได้เอาลงนะครับซึ่ง ถ้าจะมีภาษาไทยแล้วมีปัญหาขนาดนี้นะครับใช้ภาษาอังกฤษดีกว่าครับไม่งั้นคนงงกันตายห่าเลย นะครับอย่างอันนี้ก็โอ้โหงงกันชิบหายแล้วว่าซื้อหรือไม่ซื้อยังไงตั๋วถูกต้องหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ มันสร้างปัญหามากนะครับคือถ้าแปลต้องแปลให้ทันครับ ไม่ใช่ว่าแปลไม่ทันแล้วขึ้นแบบนี้งงตายห่าเลยนะครับ อ่านี่ฝากไปให้กับทีมงานภาษาไทยด้วยแล้วกันนะครับ นะฮะ คือมันต้องต้องต้องแปลกันให้ทันครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องใหญ่นะครับตั๋วสีชมพูนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับซื้อสิบเก้าบาทนะครับต้องใช้เงินจริงซื้อเท่านั้นนะครับ ซื้อแล้วไม่ต้องทำอะไรครับถึงวันงานแค่เปิดมาแล้วมันจะมี อ่ามี quest มาให้นะครับมี quest มาให้แล้วก็ ม่อนที่เป็นม่อนกิจกรรมจะเกิดเยอะเป็นพิเศษนะครับอ่าอันนี้ผมกดนะครับ ร้านค้านะครับเดี๋ยวผมจะกดซื้อให้ดูเลยครับ นี่ซื้อตั๋วชมพูนะครับตั๋วชมพูเนี่ยทุกงานนะครับมันเหมือนกันคือจะใช้เงินเงินจริงซื้อนะครับเนี่ยตัวโกสสุดสยองนะอ่ากดซื้อ อ้าวกระเป๋าเต็มอืม นะครับลบก่อน คือตั๋วตั๋วสีชมพูเนี่ยเวลามันมาขายเนี่ยซื้อได้เลยนะครับใช้เงินจริงซื้อ นะครับแล้ว เวลาใช้งานไม่ต้องใช้อะไรครับคือรอวันงานก็เปิดเกมมาเล่นแค่นั้นแหละนะครับ อ่ามันไม่ต้องกดใช้นะครับมันใช้ให้อัตโนมัตินะครับแล้วมันจะมีคงมี quest อะไรมาให้นี่ นะครับ ตั๋วโกสสุดสยองนี่ผมกดซื้อแล้วนะนี่ นี่ซื้อในคลิกเดียวครับ อ้าว นี่นะครับอ่านี้กดซื้อแล้วนะครับ นี่ชำระเงินสำเร็จครับผมนี่ผมซื้อตอนมันยังเป็นโกสอยู่นะ เนี่ยตอนเป็นโกสสุดสยองเนี่ยแล้วก็ไปดูในกระเป๋าซิขึ้นมายัง ไหน นี่เห็นไหมตั๋ว มันจะเป็น error แบบนี้ครับนี่เห็นไหม ตัวหนังสือมันจะอ่านไม่ออกเนื่องจากทีมงานภาษาไทยเขายังไม่ได้ใส่ลงไปนะครับไม่ได้ใส่ลงไปแล้ว ยังใช้ได้ไหมนะครับอ่าเดี๋ยวผมลองกลับไปเป็นภาษาอังกฤษนะ อันนี้ผมปิดก่อน อ่าผมกลับไปเป็นภาษาอังกฤษ คือมันปวดหัวมากกับภาษาไทยอะนะครับ คือมันไม่ได้ อะไรมากมายหรอกครับ มือถือภาษาไทยภาษาอังกฤษยุคนี้ผมว่า คนน่าจะใช้ภาษาอังกฤษกันคล่องกว่ายุคผมนะ <laughs> นะครับ แล้วภาษามันก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับ บางอันไม่รู้ก็เปิดดิกครับการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะฮะอ่าอันนี้ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษแล้วนะครับ โอ้ยยุคผมไม่มีเรียนนะครับภาษาอังกฤษอ่ะ มีเรียนกันก็ ตอนประถมปลายแล้วมั้งครับถ้าจำไม่ผิด นะฮะผมนี่เรียนแย่มากเลยภาษาอังกฤษนะฮะ <laughs> เอาเป็นว่าไม่รู้เรื่องเลยแล้วกันนะฮะตอนเรียน นะครับน่าเนี่ยนะครับแล้วก็ผมมาดูที่ไอเทม นี่นะฮะ อ่า เห็นไหม ticket มันจะเป็นนี่วันที่ อ่าวันที่แปดสิงหาเห็นไหมสิบเอ็ดถึงห้าโมงนี่นะครับ แสดงว่าซื้อได้ครับ ก็คือซื้อไปได้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ยนะครับ เอ้ยตัวสีชมพูเนี่ยนะครับ ซื้อแล้วไม่ต้องทำอะไรนะครับ รอวันงานเปิดมาเล่นคุณจะได้ quest แล้วก็ม่อนจะเกิดเยอะกว่าคนที่ไม่ซื้อนะครับ แค่นั้นเองนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ